นอนนั่งกระบะเลยนะ
เลยแต่แจ้งวันที่ล่ะ
ยาขาไป
ไลฟ์สดไลฟ์สดยาย
เปิดคลิปเปิดมากครับเมื่อรอ ไอ้สด <laughs>
เดี๋ยว
คนเบิ่งสองแสนแล้วยายคนเบิ่งสองแสนแล้ว
คนคนคนดูสองแสนคนไม่ดูเป็นล้าน
มามาพี่น้องมาอากาศที่แห้งอากาศ อะไรนกลูก
นอนรอ
ไปลงลงไปอันนี้ทีละเดี๋ยว
เอาเอา
หาอะไร
ห้า
ห้า
ห้าศูนย์นี่ไง ห้าห้า
ห้า ห้าแล้ว
ห้าอะไรลูกนะห้าอะไร
ห้า
เออห้าห้า
ห้าสามสอง สอง
ไปยายไปเบิ่งไปไหว้พระ ไปหุ่นได้ ยายเมา ไปพาเอาบุญไปฝาก พี่น้องนะครับเนาะ อยู่วัดถ้ำเสือเด้อครับเด้อวัดถ้ำเสือตอนนี้ ให้ยาย เอาบุญเอาบุญไปฝากพี่น้องบ่ ฝาก เอฟ ซี สู้บ่ยาย
นะ
สู้บ่ สู้
สู้เยี่ยม
<laughs> ไปเด้อย่างมาทางนี้ไปเบิ่งวิวทางนี้ ถ้าเราถ้า เอฟ ซี เขาไปเบิ่งวิว เขาสิคือทางคือทางบ้านเฮาบ่ งามบ่ยายพู้นภูเขา สุรินทร์บ่มีภูเขาเด้
เออ มันอยู่เมืองกาญบุรี
แม่น พู้นล่ะพี่น้องเบิ่งติล่ะ
ครั้งแรกนี่แหละที่ลูกสาวกับลูกเขยพามาเที่ยวกับพี่ๆน้องๆ <laughs> ถ้าจุฬาแล้วก็มาเนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่งติล่ะครับ
ทุกคนค่ะ
โอ้น
เด็กตาทองบ่ได้มาดอกจ้าตาทองอยู่เฮือนตาทองชวนมาบ่มาจ้า ได้มาคนเดียว
นี่ยายเห็นบ่เขาบอกว่าเที่ยวให้สนุกเด้อยายเขาว่า ยายเขาบอกว่าสวัสดีจ้า
จ้า
บายสิได้บัดนี้ก็สิย่างลงไปเบิ่งไปหากินข้าวบ่ยาย
เออมาที่เรา
ไป
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
มื้อนี้ยายคือสิได้ย่างหลายอยู่ดอก
สู้สู้ มาทำบุญนะสู้
ทำบุญแล้วก็สู้ มาพักผ่อนเนาะยายเนาะ จักมื้อจักหยังไป
สวยงาม
ขอบคุณเด้อครับเด้อทุกคนที่เข้ามาเบิ่งรับชมยายเด้อครับ
หนึ่งสอง
สู้สู้สู้พี่น้องเฮา
หนึ่งสองสาม ยายจะมีกล่าวไปถ่ายบอก
จ้า
เราอยู่มา
ยายจาไมก้าไลฟ์สดอยู่
ได้สดอยู่
คนเบิ่งหมื่นคนเหรอ
เท่าไหร่สด ฝากไว้โลดพี่น้องเฮา
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ว่าฉัน
เรามาเป็น
เอามาในกันพี่น้อง
เป็นอันนี้อยู่แล้ว
เต็มที่
บ่
งามเนาะนี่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 
มองแล้วผมพอดีเลย เนี่ย
เนี่ยท่านี่งามนี่
กำลังพอดีเลยนะ นั่นแหละจะหลับตาทำไมพี่ ไม่ต้องถามว่าหลับตาทำไม
ไป ต้นเครื่องหลัง
แล้วก็หลับ
ไอ้กระเช้าเด้
ตา
มันเป็นรถไอ้เครื่องกระเช้า
นะ เขาว่ากระเซ้ากระเซ้าคือมาก
แม่นเขาสิให้นั่งแล้วก็ให้ให้คนขึ้นมา
เออ
ข้างหน้าก็มี แต่ตอนนี้มันทางหลัง
มาจ้าลงไป
เออ
พูด
แต่ว่าทางหน้ามันสิเป็นหม้องคนขึ้น แม่น กระเช้าใหญ่
อยากลงไป
แล้วก็พี่สาวกัน โอ้พี่สาว
ลงไปอันนี้ทางล่างอยู่วัดทับเสือจ้ะ คุณ นาเตียเอาลงไป
ไป โอ้ย
โอ้ย พู้นยายทวดเลา แข็งแรงแรง
คุณ
พู้นน่ะเลา
เดี๋ยวเราจะมากันมืดลงไป มันมีจักขันไหมเท้า รู้ไหมเท้า เรานับว่าจักขันหก
โอ้ย
หกสิบ
ยาย ยายบ่ทันได้นั่งรถไฟฟ้าเลยครับ
นี่ว่า
มามามา
โลกกำลังโลก เขามีของขี่รถแวะที่พันยางลอย
เบิ่งติล่ะครับ พู้น เขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกัน คือกันเลยกับบ้านเรา แต่ว่าเขาเฮ็ดเป็นนาปรังเนาะ น้ำเขามันหลาย
เขากำลังบูรณะ เอาเหลือแต่เอาของสันนี่ กระชอบรถย่อมมากให้สันน่ะ
ยายทวดยายทวดมีจักขั้นยายทวด หกสิบห้าบ่
เริ่มต้นหน่อย
อืม มึงครับยายทวดเราแข็งแรงแรง ตัวนี้อยู่ทางหลังเนาะครับเนาะทางหน้าก็ สิสูงกว่านี้ชันกว่านี้อีกทางหน้า
น้ำมืด
อ๋อยายทองยาย ตาทองอยู่บ้านครับตาทองอยู่บ้านตาทองบ่ได้มา มาแต่ยายยายมาเฮ็ดธุระนำ ก็เลยได้พามาเที่ยวพอดีครับ
อยู่บ้าน มาเด้อพี่น้องมา เที่ยวในย่ายเด้อ สองมือสามมือผู้ใดก็ย่ายที่ได้ไป น้องเอ้ย
ยายทวด ไปพี่น้องก็สิได้ไปหากินข้าวแหละสายแล้ว เดี๋ยวยายก็สิได้ ไป เฮ็ด เที่ยวไปหยังหม้องใหม่อีกคือเก่า มื้อนี้เที่ยวอย่างเดียว ขอบคุณสำหรับ คนเบิ่งเนาะครับเนาะเก้าแสนคน ที่มาให้กำลังใจยายในมื้อนี้นะครับเนาะ
เกิดทายได้หลาย
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดได้นี่ตา
มามา เด้อพี่น้องมากินข้าวในกันเด้อนี่กำลังกินข้าว นะ เราเปิดไปไว้เราไป
เอ้ยมันที่ยังสีละยิ้มมันถือข้อเอายองกันแล้ว
เลยพร้อมบอกอ่ะ หน่อยหน่อย
นี่กระติกขาว เนี่ย ยกมาลูกยกมา กินมันมือกับมันดอกทั้งเขา ได้ยังมา
ไปไป เอาจานมากินหลัง เนี่ยเต็มยังมีสองอันนี่
กำลังสิกินข้าวนะครับพี่น้อง
บาย
เด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อครับ เด้อ
อะไรรถนี่
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนละครับพี่น้องเดี๋ยวกินข้าวกันเด้อครับเด้อ เอากัดนั่งอยู่ครับพูนเอากัด
เอาเอา
ยางขึ้นมายางลงเด้อ
โอ้ต้องมากีนะ ครับ
เอาเอานี่นี่